ผมไม่ใช่น้องเอสนะครับ ก็แสดงความยินดีกับเพื่อนด้วยนะครับ ตอนนี้เพื่อนก็ติดภารกิจ เพราะว่า มีอีเวนต์งานแรกวันนี้เลย จัดระบบการจัดงานไม่ตรงลงตัว ก็เลย งานชนกัน ผมก็เลยถือวิสาสะเพื่อนมอบโอกาสให้มารับรางวัล เพลงยอดนิยมนะครับ ก็คือเพลงคนของใจนะครับ
ร้องหน่อยได้ไหมฮะ ด้านข้างเวทีกระซิบมา
ให้เธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลย โอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครไอเอสกูร้องเพลงมึงได้ ก็ ขอบคุณแทนเพื่อนด้วยนะครับ ขอบคุณตอนนี้ก็ 25 ล้านวิวแล้ว ขอบคุณมากๆ ทุกยอดวิวเลย ขอบคุณ 5 ล้านวิวที่เข้ามาฟังเพลงน้องเอส ขอบคุณอีก 20 ล้านวิวที่เข้ามาดูผมเล่น MV ครับ
ขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ และลำดับถัดไปครับ ขอแสดง